พงเวช อดีตแพทย์ อุปนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ หัวหน้าส่วนราชการจังหวัด นักกีฬาและสื่อมวลชนที่เคารพ คณะกรรมการจัดการแข่งขันขอขอบคุณทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาเป็นประธาน เปิดการแข่งขันจักรยาน ปั่นเพื่อชีวิต Sport Tourist Bike for All ชิงแชมป์ประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาเจ้า กรมสมเด็จ 2566 ณ วันนี้ ขัน
สำหรับการจัดการแข่งขันจักรยานปั่นเพื่อชีวิต Sport Tourist Bike for All ชิงถ้วยพระราชทาน นับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เรามีกิจกรรมดีๆเช่นนี้เกิดขึ้นให้พี่น้องชาวจังหวัดกำแพงเพชร โดยเฉพาะเรื่องของกีฬาที่รวมไปถึงเรื่องสุขภาพอนามัย และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดกำแพงเพชรอีกทางหนึ่งด้วย ผมขออวยพรให้การจัดการแข่งขันครั้งนี้จงประสบ ผลสำเร็จเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ ขอเดชะพระบารมีของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โปรดจงดลบันดาลประทานพรให้ท่านทั้งหลาย ที่ชุมนุมกันอยู่ณที่นี้ จงประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดประสงค์สิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ผมขอเปิดการแข่งขันจักรยาน ปั่นเพื่อชีวิต Sport Tourist Bike for All ชิงถ้วยพระราชทาน สนามที่ 3 ประจำปีพุทธศักราช 2566 ณ บัดนี้
ขันต้องกราบคณะกรรมการดำเนินการจัดการแข่งขันต้องกราบขอบพระคุณครับท่านสุนทรรัตน์เจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ครับส่งจักรยานเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2551 ในโครงการ Bike for Dad ครับ ตามด้วยภาพพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับส่งจักรยานเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2548 ที่จังหวัดชลบุรีครับคงไม่มีอะไรดีมากไปกว่าเสียงปรบมือครับดังๆครับขอบคุณครับทุกหน่วยงานเบื้องหน้าเบื้องหลังความสำเร็จที่เกิดขึ้น
ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ใต้ฝ่าละอองพระบาท ทรงพระราชทานถ้วยรางวัลในการแข่งขันจักรยานปั่นเพื่อชีวิต Sport Tourist Bike for All ชิงแชมป์ประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทานวันที่ 6 สิงหาคม 2566 ณ
ขณะนี้ท่านสุนทรรัตนากรครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร จะได้เป็นตัวแทนใต้ร่มพระบารมีของพระองค์ท่านนั้น ได้แสดงออกถึงความจงรักภักดี 3 2 1
อันนี้มันจะไปบล็อกครับ
129 ครับ พร้อมแล้วณัฐวุฒิ ชวนปัญโยจากวูดแลนด์ไซคลิ่งทีมครับ ไม่ธรรมดาครับคนนี้ เป็นแชมป์ประเทศไทยนั้นลง open เลยก็ยังสู้ได้ครับแม่ สำหรับณัฐวุฒิครับ พลตรีธีรทีพครับ LCC ไซงามประกันภัยทีมงานเกไซจากสมุทรสงคราม และก็เช่นเดียวกันครับ ขอแสดงความยินดีกับอีกหนึ่งทีมของ LCC ไซงามประกันภัยครับ สัญลักษณ์เปล่งสันเทียครับแชมป์ชนะเลิศในรุ่นทั่วไปชาย
ไปอีกนิดนึงครับ นิด
น้องๆชูถ้วยรางวัลครับชูถ้วยรางวัลขึ้นครับชูถ้วยรางวัลขึ้นเอาละครับแม่กว่าจะได้มาถึงตรงนี้ครับเราต่อสู้กันถึง30ครับพยาบาลวิชาชีพครับ